น้องหญิง ท่านพี่คลื่นพลังบุญเดินทางไปขอความเป็นธรรมกับรัฐมนตรีว่าการยุติธรรม กรณีถูกข่มขู่คุกคาม และอุ้มหายฝากถึง FC ขอให้ฟังหูไว้หูลั่นความจริง ก็คือความจริงผู้ทำสิ่งไม่ดีก็ต้องได้รับสิ่งไม่ดี เวลา 17 นาฬิกาวันที่ 5 มีนาคม 2568 ที่กระทรวงยุติธรรม ถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครนางสาว โสรวีอายุ 38 ปี หรือน้องหญิงเจ้าสำนักคลื่นพลังบุญ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พร้อมทีมงานเดินทางมายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่คุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของกระทรวงยุติธรรมกรณีกำลังถูกข่มขู่ คุกคามและอุ้มหาย โดยทางเจ้าหน้าที่รับเรื่องไว้เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้นางสาวโสรวีหรือน้องหญิงกล่าวว่าวันนี้น้องหญิง และท่านพี่มาเพื่อร้องขอความยุติธรรมวันนี้ เจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องเอาไว้แล้ว ซึ่งจะดำเนินตามขั้นตอน และอยากจะฝากบอก FC ว่าฟังหูไว้หู เรื่องราวตามความเป็นจริงทุกคน ยังไม่รู้เลยคนที่เป็นตัวเอกอาจจะเป็นคนร้ายก็เป็นได้เหรียญยังมีสองด้านสิ่งที่เราทำเราสร้างคุณงามความดีมาตลอดเราไม่ได้มาเรียกเก็บเงินค่าขันค่าครูอะไร เรามีความสามารถพิเศษในการให้พลังบวกให้พลังที่ดีกับผู้คน และสิ่งต่างๆคนที่จะโจมตีเราจะทำร้ายเราเขาก็หาเรื่องมาใส่ความทำร้ายเรา เราก็อยากให้สื่อมวลชนให้ความยุติธรรมกับเราบ้างถามความเป็นจริงต้นตอสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น และสิ่งต่างๆเราก็ได้ดำเนินตามขั้นตอนเหมือนกันเดี๋ยว รอเราเปิดเอกสารแล้ว จะรู้ว่าความจริงเป็นอย่างไร ความจริงก็คือความจริงผู้ทำสิ่งไม่ดีก็ต้องได้รับสิ่งไม่ดี